วาดรูปเท่าไหร่หรอ
ร้อยหนึ่ง
พี่ชื่ออะไร
พี่เหรอ
อืม เขาชื่อหนึ่งนะ แล้วพี่อ่ะ
เราอายุห่างกว่าตัวตั้งเยอะ ไม่น่าใช่พี่หรอก
อะไรกัน เขาบอกชื่อเขาไปแล้วนะ อย่างน้อยก็ต้องบอกชื่อกลับสิ
เราชื่อหนึ่ง ใครๆก็เรียกเราว่าคุณหนึ่ง
อาหนึ่ง งั้นเรียกว่าอาหนึ่งแล้วกัน